เหรียญแปดเหลี่ยม มหาอุต หลวงปู่ดุลย์อตุโล อายุครบ แปด รอบ เก้าสิบหก ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จัดสร้างโดยพระครูธรรมศาสนอุโฆษ หลวงตาจันทร์ คเวสโก วัดป่าไชยรังสีสมุทรสาคร และคุณวิโรจน์ ตั้งเตชะหิรัญ เหรียญออกแบบและปั๊มโดยช่างโรงกษาปณ์ ศิลปะพื้นนูนต่ำ พิมพ์ตื้น ด้านหลังบรรจุยันต์ที่หลวงปู่ใช้ลงตะกรุด ลักษณะเป็นแปดเหลี่ยม เหลี่ยมละ สิบสอง มิลลิเมตร รวมได้ เก้าสิบหก มิลลิเมตร ซึ่งเท่ากับอายุของหลวงปู่ มีการสร้างด้วยเนื้อเงิน เนื้อทองแดง กระไหล่ทอง และกระไหล่ทองลงยาห้าสี ความหมายของยันต์ด้านหลัง ประกอบด้วย ยันต์พระเจ้าสามพระองค์ ยันต์พระคะวัม และยันต์มหาอุด เหรียญนี้สวยงาม จัดสร้างดี ยันต์ดี บารมีหลวงปู่ดุลคุ้มครอง เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่เสก ก่อนท่านจะมรณภาพ